ปกติเนี่ยในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่เราจะเอา ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti มาถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนดูกันค่อนข้างพิเศษสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เรียกได้ว่าแพงที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ถ้าถ้าสมมติว่าเนี่ยมันคือตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันคือไปซื้ออย่างตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยมันสามารถแบบเป็นไปได้นะเพิ่มเงินอีกนิดเดียวก็ได้แล้วแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับมันคือตัวท็อปของแบรนด์เลยโอ้โห มันสวยเหมือนเดิมจริงๆเครื่องนี้การ์ดจอเป็นไงโอ้โห ซึ่งการ์ดจอเนี่ยคือเขาเรียกว่าความพิเศษของเครื่องนี้เลย สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับการ์ดจอตัวนี้กันนะครับซึ่งมันคือ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ปกติเนี่ยในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่เราจะเอา ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti มาถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนดูกันแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ของลูกค้าท่านนี้นะครับที่สั่งประกอบมานะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างพิเศษสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เรียกได้ว่าแพงที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะราคาของเขาเนี่ยจะไปสามารถซื้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้แล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยมันคือตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันคือไปซื้ออย่างตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย ที่เป็นตัวอย่างเงี้ย เริ่มต้นสองพัดลมเนี้ย Inno ทู ดี อย่างเงี้ย เอ็ม เอส ไอ Ventus อย่างเงี้ยอ่า Galax One Click โอ ซี ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สิบสองกิกอย่างเงี้ยมันสามารถแบบเป็นไปได้นะเพิ่มเงินอีกนิดเดียวก็ได้แล้วแต่ว่ามันจะได้แบบสองพัดลมธรรมดาเริ่มต้นแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับมันคือตัวท็อปของแบรนด์เลยที่ลูกค้าเลือกมาก็คือเป็นตัวจากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่ามันคือเป็นตัว Vanguard นะครับซึ่งตัว Vanguard เนี่ยก็คือมาเป็นที่รู้จักกันในตอน ห้าพัน ซีรีส์นี่แหละนะครับเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาของ Vanguard เป็นยังไงก็คือด้านหลังกล่องมันจะมีรูปอยู่ตรงนี้ นี่ ของเขาได้แบบนี้นะครับซึ่งมันคือแค่ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แต่ว่าเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่พิเศษสุดๆตัวหนึ่งนะครับจากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ สามพัดลมเดี๋ยวมาดูตัวจริงตอนประกอบไปในเครื่องอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาบอกราคาเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ลูกค้าเนี่ยสั่งประกอบมาในราคา ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่นสามพัน ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็ มันต้องได้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ใช่ไหมถ้าในการประกอบคอมปกติ ห้าหมื่น กว่าบาทอะห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ต้องมาแล้วนะครับหรือ สี่หมื่น กว่าบาท ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็เริ่มประกอบได้แล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอย่างอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซี พี ยู ก็ค่อนข้างสูงนะเครื่องนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัว Intel Core ไอ เจ็ด เลยนะครับตัวนี้เป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ สิบสี่ เจ็ดร้อย นะครับยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread เลยนะตัวนี้แล้วก็ไม่มี F ต่อท้ายกราฟิก on ซี พี ยู มีมานะครับ Quick Sync ยิง stream ได้ต่อการ์ดจอเสริมจากการ์ดจอแยกได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้งานแต่ละคนยังไงเนาะนะครับนี่ก็คือ ซี พี ยู มี sink ลมมาให้มี sink ลม sink ลมก็คือ sink เอ่อ ซี พี ยู cooler ที่มีมาให้ในกล่องก็เป็น sink ลมของ Intel ปกติแต่ก็ต้องบอกในทุกๆคลิปในทุกๆครั้งว่ามันไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับก็คือมันไม่สามารถที่จะระบายความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยได้ อย่างมีประสิทธิภาพก็คือมันมันใส่ได้โอเคใช้งานงูงูปลาปลาดูหนังท่องเว็บต่างๆหรือว่าเล่นเกมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่ ซี พี ยู ทำงานไม่ได้สูงมากแบบไม่เกินสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแต่ถ้าทำ ซี พี ยู ทำงาน หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังไงซิงค์เดิมก็ไม่อยู่นะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู จะสูงมากๆนะครับทำให้มีการตัดการทำงานของ ซี พี ยู ลงนะครับอย่างสมมติ ซี พี ยู จะทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไปไม่ถูกตัดการทำงานลงนะครับกิกะเฮิรตซ์ก็จะต่ำลงนะครับอย่างตัวนี้มัน ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย จำไม่ได้แล้วว่ามัน กิกะเฮิรตซ์มันเท่าไหร่นะตัวนี้ Turbo Boost ห้าจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับสูงสุดที่ทำได้ ห้าจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ซึ่งถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิของ ซี พี ยู มันสูงเกินไปสมมุติว่า ที เจ Max ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาแล้วอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อย องศาเนี่ยจากเดิมทีที่มันจะวิ่งได้สูงสุด ห้าจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันอาจจะ drop ลงเหลือแค่ สี่ กว่าอย่างเงี้ยเพื่อลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ของตัวมันเองเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายอ่าก็เท่ากับว่าจาก ห้าจุดสี่ วิ่งยาวๆเลย ห้าจุดสี่ ถ้าอุณหภูมิสูงเกิน หนึ่งร้อย องศาที่ ที เจ Max ที่ตั้งไว้เนี่ยมันก็จะถูก drop ลงเพื่อให้ ซี พี ยู นั้นเย็นลงนะครับความแรงมันก็ลดลงตามนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือการที่จะใช้ ซี พี ยู ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือต้องมีชุดระบายความร้อนที่เหมาะสมกับ ซี พี ยู ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเครื่องนี้ก็จริงๆ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เราก็เห็นเขาจะใส่ชุดน้ำกันปกติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Liquid Cooling จากแบรนด์อ่า Jonsbo นะครับเป็น ที เอช สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Black นะครับความพิเศษของเขาก็คือตัวบล็อกน้ำเนี่ยมีตัวเลขแสดงสถานะอุณหภูมิ ซี พี ยู แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับก็คือเราจะเห็นอุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยที่บล็อกน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเปิดโปรแกรมดูนะครับก็คือจะแสดงตรงนี้เลยซึ่งมีมาให้มันไม่ใช่จอนะครับมันเป็นแค่ตัวเลขบอกเฉยๆก็คือมันไม่สามารถปรับได้แต่มันสวยมากมันเหมือนมีจออ่ามันเหมือนรุ่นมีจอเลยแต่ว่ามันเป็นแค่แค่สถานะอุณหภูมิแค่นั้นนะครับแล้วก็ตัวแผงพัดลมของ Jonsbo รุ่นนี้นะครับมันจะเป็นพัดลมแผงเดียวที่มีสามพัดลม หนึ่ง สอง สาม เป็นรุ่นสามร้อยหกสิบ มม ก็คือปกติมันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ มม สามตัว หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าเนี่ยเป็นพัดลมชิ้นเดียวเลยมีพัดลมสามตัวในหนึ่งชิ้น พูดไปก็งงไปนะพูดไปก็สับสนนะบางทีอ่ะก็ช่วยเรื่องความสวยงามนะครับช่วยเรื่องความสวยงามก็คือเราจะเห็นในส่วนของตัวเนี่ยไฟไฟตรงขอบพัดลมเนี่ยถ้ามันเป็นพัดลมต่อกันมันจะมีช่วงรอยต่อเนี่ยใช่ปะแต่ว่าถ้าอันนี้เป็นชิ้นเดียวมันยาวยาวจนสุดเลยก็คือแล้วก็สายต่อพัดลมอ่ะก็จะเป็นแค่เส้นเดียวจากเดิมที่จะเป็นตัวละสองเส้นเนาะอ่าก็จะมีไฟเลี้ยงอ่าพัดลมการทำงานที่ทำให้พัดลมหมุนหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ไฟ เอ อาร์ จี บี หนึ่งตัวใช่ไหมอันเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นสามพัดลมอ่ะมันก็จะเป็นทั้งหมดประมาณหกเส้น อ่ะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยมันก็จะออกมาแค่สองเส้นอ่าหนึ่งแผงออกมาแค่สองเส้นนะครับหรือว่ารุ่นใหม่ๆอ่าตัวอื่นๆอาจจะทำเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นพัดลมที่ต่อกันไร้สายอ่าแบบนั้นก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าก็แล้วแต่ชอบแต่ถ้าว่าอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกไปมันมันไม่มีรอยต่อก็คือเป็นชิ้นเดียวไปเลยเดี๋ยวมาดูความสวยงามตอนใส่ลงไปในเครื่องก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ประกันศูนย์สามปีเลยนะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยแค่ สามพัน กว่าบาทเองนะครับระบายความร้อนได้ดีมากนะครับหลังจากประกอบเสร็จเดี๋ยวลอง test ให้ดูกันด้วยว่า ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย กับชุดน้ำตัวนี้นะครับเมื่อโหลด ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอุณหภูมิมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาที่เหลือก็จะมี motherboard นะฮะเป็น ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ M-A Wi-Fi ดี ดี อาร์ ไฟว์ ตัวนี้เราก็เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ในตัวจบเลยนะครับจากแบรนด์ ASUS แล้วก็จะมี RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันสองร้อย Corsair Vengeance คู่โดยนะสิบหกคูณสอง รวมกันสองตัว สามสิบสอง กิก หนึ่งกล่องมีสองตัวนะครับจาก Corsair เป็นแรมสีดำปกติธรรมดาเลยก็คือเน้นอ่าเขาเรียกว่าความจุอย่างเดียวไม่ได้เน้นว่าต้องมี อาร์ จี บี ไม่ต้องเน้นว่า bus จะต้องสูงเวอร์อะไรอย่างนี้อันนี้จบนะครับก็ใครที่จริงๆถ้าไม่ได้บอกว่าจะใช้งานมันถึงจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะใช้ base กลางๆไว้ดีกว่าอ่าไม่ต้องไปแบบหูต้องแบบดันจนสุด bus ต้อง หกพัน หกพัน กว่า เจ็ดพัน ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คือมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นด้วยซ้ำเรื่อง bus แรมแต่บางคนก็เอ้ยมันเยอะมันต้องดีแต่ว่าถ้ามาเทียบผลการใช้งานจริง bus แรมมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับสามสิบสอง กิกจาก Corsair Storage ก็จะเป็นหน่วยความจำของเครื่องหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นภายในเครื่องเลยนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู ชนิด NVMe นะครับความจุหนึ่งเทราไบต์ read เจ็ดพัน write หกพันสองร้อย ประกันศูนย์ ห้า ปีจาก Corsair นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Gen สี่ แล้วมี sink มาให้ในตัวซึ่ง sink เขาเนี่ยติดมาเลยเนาะความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับก็เท่ากับว่าเครื่องนี้จะมีหน่วยความจำทั้งหมดหนึ่งเทราไบต์นะครับแต่ว่าเพิ่มได้นะครับคือ motherboard ของเราจะใส่ เอ็ม ทู ได้สองตัวเนาะก็คือใส่ไปแล้วหนึ่งตัวก็ยังสามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวหรือถ้ายังไม่พอก็ยังสามารถต่อชนิด SATA ได้อีกไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็น เอส เอส ดี ชนิด SATA ก็สามารถต่อเพิ่มได้หมดหรือยัง power supply นะครับ power ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอน Antec นะครับประกันศูนย์ สาม ปีซึ่งตัวนี้ก็เพียงพออยู่แล้ว ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะมันคือ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะจริงๆตัวนี้ก็ใส่กับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับแล้วก็มีเคสเคสเนี่ยก็จะเห็นกันบ่อยมากตัวนี้นะครับ SAMA Neview สองแปดห้าหนึ่ง เอ็ม Black นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเคสตู้ปลากระจกโค้งด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแผ่นตรงปิดนะครับด้านล่างเนี่ยยังไม่มีพัดลมมาให้นะครับมันมีพัดลมมาให้ด้านข้างสองตัวที่เราเห็นมันเป็น reverse ให้ด้วยแล้วนะก็คือสองตัวนี้จะเป็นพัดลมเอาอากาศเข้าเคสนะครับด้านหลังหนึ่งตัวเอาอากาศออกนะครับแล้วก็มีเพิ่มมามาสามตัวที่ลูกค้าเพิ่มมานะครับตัวนี้จะเป็น เอส แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ โรน้อยดีไซน์ซึ่งตัวนี้เป็น reverse ไหมอ่าเป็น reverse สามตัวเลยนะครับเป็น reverse สามตัวเลย reverse คืออะไรจริงๆใครที่ตั้งดูใจดูคลิปเราน่าจะมีประโยชน์อยู่นะเอาจริงๆเนี่ยแต่หลายคนไม่ตั้งใจดูไงหลับหลับละหลับละกดข้ามไปตอนเสร็จแล้วอ่าคือนี่พัดลม reverse พัดลม reverse จะเป็นแบบนี้ ปกติถ้ามันไม่ reverse มันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไม่ reverse อันนี้ถ้าปกติ ถ้า reverse อ่ะ ถ้าเทียบกันเห็นเห็นเห็นความต่างไหมดูดูลักษณะของใบพัด มันจะเป็นใบพัดคว่ำกับใบพัดหงายนะครับ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ อ่า แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ก็คือถ้าอยู่ในแนวเดียวกันอย่างเงี้ย หันหน้าหากันเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะเอาอากาศจากเนี่ยไปข้างหลัง แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยมันจะเอาอากาศจากข้างหลังมาข้างหน้า ก็คือมันคือแบบเดียวกันกับสองตัวนี้ที่บอกว่ามันคือพัดลม reverse เห็นไหมถ้าเทียบกับสองตัวนี้มันคือแบบเดียวกันถูกต้องไหมมันคือใบพัดลมหงายเหมือนกัน แล้วทำไมต้องใส่ reverse นะครับ ก็คือตามหลักของ Airflow ของเคส มันก็จะมีทางอากาศเข้าแล้วก็ทางอากาศออกนะครับ ก็อย่างกรณีบางทีพัดลมที่ไม่ reverse เราจะเห็นอ่ะลองยกตัวอย่าง มันจะเป็นการกลับทางพัดลม ซึ่งปกติถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่ reverse นะ ถ้าเราจะเอาด้านล่างก็คือตามหลักแล้วต้องเป็นพัดลมที่เอาอากาศเข้านะครับ แล้วเราจะเอาอากาศเข้าเราก็ต้องคว่ำพัดลมแบบนี้ ถ้าสมมุติกรณีที่ไม่ใช่พัดลม reverse ถ้าสมมุติเอาเอาตัวนี้มาใช้ สมมุติว่าเอาแบบนี้มาใช้ เราก็ต้องคว่ำแบบนี้เพื่อให้เป็นการเอาอากาศเข้าเคส แต่ว่าถ้าเราเลือกใช้พัดลม reverse ตั้งแต่แรก เราก็จะวางอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยคือความแตกต่าง มันคือเรื่องความสวยงามนั่นเองนะครับ มันคือเรื่องความสวยงามของ ของการวางพัดลมแบบนี้ อ่า แบบนี้ก็ก็จะไม่สวย หรือว่าใครมองว่าสวยก็ก็ได้นะ บางคนอาจจะอยากโชว์ขอบอะไรอย่างนี้ก็ได้ อ่า แต่ว่าส่วนตัวมันไม่น่าจะสวยนะ อ่า ก็คือใส่แบบนี้ก็วางแบบนี้มันก็จะเป็น reverse เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเอาแล้วถ้าผมเป็นพัดลมธรรมดาแล้วก็คือเราก็เคยใส่ไปเหมือนกันนะ สมมติพัดลมธรรมดาแต่ว่าก็คือใส่ไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าก็คือให้อากาศมันออกไป ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ว่าต้องเออไม่ต้องเอาเข้าอ่าถามว่ามันจำเป็นขนาดไหนก็ก็ไม่ขึ้นอยู่กับเคส by เคสไป อย่างเครื่องคอมที่ต้องการ Airflow ที่แบบสมบูรณ์จริงๆอ่ะมันก็อาจจะเป็นคอมที่อ่าไซส์เล็กอ่าแล้วก็เขาเรียกว่าสเปคสูงอ่าความร้อนสะสมในเครื่องค่อนข้างเยอะที่ต้องการ Airflow ที่แบบดีมากๆอ่าอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเนี่ยอย่างดูโดยรวมสเปคเนี่ยอย่าง ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วเป็นการ์ดจอสามพัดลมคุณอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นการ์ดจอมันก็แบบระบายความร้อนได้ดีของมันอยู่แล้ว ซึ่งมันใหญ่มากๆแล้วนะครับสำหรับตัวมันมันก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือถือว่าเป็น Airflow ที่ค่อนข้างครบนะครับเพราะว่ามีจะมีพัดลมเอาอากาศเข้าเนี่ยถึงห้าตัวเลยนะ เอาออกตัวเดียว แต่ว่ามันจะมีของชุดน้ำไงด้านบนที่จะใส่เข้าไปก็จะเป็นเอาออกสามตัวกับหลังหนึ่งตัวเป็นเอาออกสี่เข้าห้านะครับอ่าแล้วมันก็อาจจะออกตามรูตามธรรมชาติได้อีกอ่ามันก็จะมีพวกช่องอากาศตามตามเคสเนี่ยเยอะแยะไปหมดเห็นไหมด้านหลังเอยอะไรเอยเนี่ยก็คือโดยธรรมชาติถ้ามันมีอากาศเข้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องออกเองได้อยู่แล้ว หรือถ้ามันมีอากาศออกอากาศมันก็เข้าเองได้อยู่แล้ว แต่ว่าพัดลมเนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้อากาศนั้นนะไหลเวียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นนะตัวนี้ก็เดี๋ยวประกอบกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเครื่องนี้ประกอบเสร็จว่าออกมาเนี่ยจะสวยแค่ไหนไปดูกันไป โอ้โห มันสวยเหมือนเดิมจริงๆเครื่องนี้สวยแบบสวยไม่เปลี่ยนแปลงอ่าสวยไม่ส่างต้องสีดำเนี่ยถ้าบอกว่ายังไงเดียตอนหลังๆอ่ะคอมประกอบขาวเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องแพงๆอ่ะมันเยอะกว่าสีดำอีกนะมันทำให้รู้สึกว่าสีดำอ่ะมันพิเศษจนทำให้เครื่องสีดำอ่ะมันดูมีความพิเศษมากกว่าสีขาวเลยนะเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยเวลาคนประกอบเครื่องสวยๆอ่ะเครื่องแบบแพงๆหน่อยอ่ะจะเป็นสีขาวซะซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยแบบสีดำไม่ค่อยได้เห็นเพราะไม่เห็นสีดำที่มันแบบค่อนข้างจัดเต็มอ่ะมันมันดูดีนะเอออ่ะลองดูใกล้ๆมาการ์ดจอเป็นไงโอ้โห ซึ่งการ์ดจอเนี่ยเห็นไฟที่เป็นตัว อาร์ จี บี เงี้ยมันสามารถใช้ตัวโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ ในการปรับได้นะอันนี้ก็ลูกค้าสามารถไปปรับเองได้เนาะการ์ดจอเนี่ยคือเขาเรียกว่าความพิเศษของเครื่องนี้เลยมันดับยังไงดีคือตรงนี้เป็นเม็ดๆด้วยตรงนี้ถ้าถ้าให้แบบมองตรงนี้นะจะมองคล้ายๆแบบอ่าแรม Corsair Dominator นะที่เป็นจุดๆตรงเนี้ยจะคล้ายๆแรม Corsair Dominator ที่มันเป็นจุดสี่เหลี่ยมๆเนี่ย สวยมากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ม เอส ไอ Kevlar อ่ะลองแกะให้ดูเป็นแบบเขาเรียกว่าน่าจะเป็นอะคริลิกแหละอ่าทำเป็นจากอะคริลิกแล้วก็มีลายมังกรมีลาย เอ็ม เอส ไอ แล้วก็เป็นโปร่งแสงที่ อาร์ จี บี อ่าส่องขึ้นมานะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นมังกรนะครับมังกรเลยใช่ไหมหรือว่ามองเป็นอย่างอื่นได้ไหมวะมังกรแหละมันมันต้องเป็นมังกรแหละพวกการ์ดจออะไร เอ็ม เอส ไอ อะไร ที โอ ไม่ใช่นี่โอ้ดูกล่องด้วยนี่ Vanguard ชื่อใหม่นะเห็นไหมแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีใช่ไหมก่อนหน้านี้มีอะไรมี ที โอ มี Ventus อ่ามี Suprim อ่า Vanguard นี่ไม่มีไอ้ก่อนหน้านี้ลองเปลี่ยนไฟให้ดูสีอะไรสวยสีหลายๆลองเป็นสี
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
อาร์ จีบี ลองขอปรับไปตอนโหมด อาร์ จี บี แต่ส่วนตัวชอบสีที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้ อันนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมหรือว่าโทนเขียวอ่ะเออ
เปลี่ยนเขียวอยู่เหรอ ไม่จอไม่ได้
ไออันนี้โทนเขียวนี่ อาร์ จี บี นี่ของแท้อันนี้อันนี้คือโดนใจ gaming อ่าโดนใจสายซิ่งนะครับสวยไหมเนี่ยถ้าถ้าถ้าไฟอย่างเงี้ยโอ้โห
เออมาเข้ากับการจอ
สวย ขออนุญาตเปิดจอให้ดูนิดนึง ลืมเลยลืมเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีตัวเลขสถานะอุณหภูมิ ซี พี ยู ใช่ป่ะที่บอกไป แต่ว่ามันต้องเข้ามาเปิดที่โปรแกรมนี่นี่เราก็เข้ามาเปิดโปรแกรมนี่ Jonsbo นี่มันเซตเปิดมาแล้วขึ้นเลยไม่ได้สำหรับโปรแกรมตัวนี้ต้องเข้ามากดเปิดเนี่ยเปิดปุ๊บเรียบร้อยขึ้นจอแล้วใช่ไหมก็ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องคร่าวๆเดี๋ยวลองใช้ตัว test ซี พี ยู ที่บอกไปว่าเราจะทดสอบว่าตัว ซี พี ยู ไอ เจ็ด สิบสี่เจ็ดร้อย เนาะกับชุดน้ำเนี่ยราคา สามพัน กว่าบาทที่แบบมีดีแค่สวยหรือเปล่าพี่มัน สามพัน กว่าบาทมันได้ขนาดนี้แล้วประสิทธิภาพมันจะดีหรือเปล่าคือหนึ่ง Jonsbo เป็นหนึ่งแบรนด์ที่มั่นใจได้เลยว่าสินค้าเขาเนี่ยไม่กระหลงโปงแน่นอนอ่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เคสชุดน้ำซิงค์ลมพัดลมเคสนะครับจาก Jonsbo สายต่างๆของ Jonsbo เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่ามีมาตรฐานสูงแบรนด์หนึ่งเลยนะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูก็คือพูดเฉยๆมันอาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวลองทดสอบดูว่าไอ้เจ็ดสิบสี่เจ็ดร้อยกับชุดน้ำตัวเนี้ยในราคาแค่ สามพัน กว่าบาทเนี่ยแล้วได้หน้าตาแบบที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันจะประสิทธิภาพเป็นยังไงด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มาทวนสเปคภายในเครื่องกันสักรอบแล้วกันนะครับก่อนจะไปดูไป test ให้ดูนะครับก็เครื่องนี้คือหลักๆจะมีตัวการ์ดจอนะครับจาก เอ็ม เอส ไอ ที่เป็นตัว Vanguard นะครับอ่ะยกให้ดูด้านล่างกันสักนิดหนึ่งแล้วกันดูการ์ดจอไปเยอะๆเพราะมันอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูแล้ว นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยง สิบสี่บวกสอง หรือถ้าเรียกก็ สิบหก pin นะครับ พี ซี Gen ห้า ที่ อันเนี้ยใช้ของการ์ดจอที่มีมาให้เพราะว่า power เราใช้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ บอน Antec ที่เขายังไม่ เป็นสาย สิบหก pin แบบใหม่มาให้เราก็เลยต้องใช้สายของการ์ดจอแล้วก็ไปต่อ แปดบวกแปด ของ power supply นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะใช้ที่มีสาย เป็น สิบหก pin พี ซี Gen ห้า มาเนี่ยต้องใช้ power แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ Gold ขึ้นไปที่ที่มีมาให้นะครับราคาก็จะสูงขึ้นแต่ว่า จริงๆอ่ะสเปคของ power แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพียงแต่แค่จะต้องใช้สายของการ์ดจอแค่นั้นนะครับแล้วก็แรม สามสิบสอง กิก Corsair Vengeance สามสิบสอง กิกอ่าธรรมดาสีดำๆที่ไม่มีไฟอะไรเลยนะครับถ้าสังเกตตัวแรมก็จะเป็นดำๆด้านๆเฉยๆเลยแต่สวยนะสวยแบบเรียบๆนะครับบอร์ด ASUS Prime บี เจ ศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi ตัวนี้เราก็เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ จาก ASUS Storage ใส่อยู่อย่างนี้เนี่ย Storage อย่างที่บอกไป อยู่อย่างนี้ที่เขียนว่า เอ็ม พี หกร้อย Elite นะเนาะอ่ะตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู จาก Corsair นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปมี sink มาให้เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ด้านล่างไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามาใส่ตรงนี้เราต้องถอด sink เดิมของบอร์ด อ่ะมันก็เลยใส่ตรงนี้ไว้สวยๆดีกว่าแล้วอนาคตถ้าอัปเกรดก็เพราะว่าสองช่องเนี้ยมันเป็น พี ซี อี สี่จุดศูนย์ เหมือนกันจะใส่ช่องไหนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าอนาคตลูกค้าจะใส่เองก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะถอดถอด sink ตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ได้ก็ซื้อ M. ที่เป็นตัวเปล่าที่ไม่มี sink อ่ะแล้วก็ใส่ sink ของตัว motherboard นี้ไปได้นะครับ Power ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนที่บอกไปจากแบรนด์ Antec เนาะแล้วก็ Liquid Cooling เคส SAMA Neview สองแปดห้าหนึ่ง เอ็ม Black นะครับพัดลม สาม ตัวด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม นะครับ Reverse สาม ตัวด้านหลัง สอง ตัวตรงนี้ก็ Reverse มาของตัวเคสด้านหลังตรงนี้ หนึ่ง ตัวเอาออกด้านบนเป็นของ ชุดน้ำนะครับ อย่างที่บอกไปชุดน้ำนี่นะครับไม่ไม่ได้โม้แน่นอน อันนี้สายนี่ต้องแก้สายต้องแก้แล้วเนี่ยเดี๋ยวสายต้องลากใหม่นะครับ สายนี้อันนี้พลาดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เนี่ยเราก็จะมีพอประกอบเสร็จปุ๊บแล้วมา test เนี่ยเราก็ช่วยกันดูว่าเออมันมีอะไรตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวต้องไปเก็บตรงนี้เดี๋ยวต้องไปเก็บหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เป็นพัดลมแผงเดียวที่ไม่มีรอยต่อตรงนี้เห็นไหม มันคือชิ้นเดียวไปเลย แล้วก็มีสามพัดลมอยู่ในชิ้นเดียวนะครับก็จะเป็นความพิเศษเล็กๆน้อยๆของตัวชุดน้ำรุ่นนี้นะครับสวยมากดูดิ เฮ้ยตรงนี้มีไฟหรือว่าไงมันมีไฟใช่ปะ ตรงพัดลมอ่ะตรงวงแหวนพัดลมอ่ะเพิ่งสังเกตคือเขามีไฟมาด้วยนะตรงเนี้ยตอนแรกคิดว่าแสงสะท้อนแต่ไม่ใช่คือมันมีไฟที่ที่ตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะเออนะครับแล้วตรงนี้ก็บอกสถานะอุณหภูมิที่บอกไปอย่างนั้นเนี่ยก็สามสิบสององศาอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆเป๊ะๆกับตัววัดของถ้าใช้เปิดโปรแกรมเนี่ยขนาดเปิดโปรแกรมสองโปรแกรมมันยังไม่ตรงกันเลย อ่ะแล้วอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งโปรแกรมเหมือนกันของ Jonsbo ที่ที่ติดตั้งไปอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองอ่าไป test การทำงานของตัวชุดน้ำกับ ซี พี ยู ว่าเมื่อเราโหลด ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชุดน้ำตัวเนี้ยจะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไป test กันมาเดี๋ยวมา test ประสิทธิภาพการทำงานของชุดน้ำกับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย นะครับว่าเป็นยังไงเมื่อกี้แอบ test มาแล้ว แอบ test มาแล้วถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ต้องถ่ายไง <laughs> เดี๋ยวลองดูเอ้ยอันนี้จะบอกว่ามันคืออีกวันหนึ่งแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอ่ะกดสตาร์ทนะ multi-core ก็คือทำงานทุก core นะฮะทุก thread Cinebench อาร์ ยี่สิบสามครับไปปั๊บ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อยนะครับกดปั๊บ แปดสิบปุ๊บนะครับปกติเลยอันนี้ปกติ อันนี้คือไปปลดอ่า power limit ซี พี ยู มาแล้วนะครับก็คือไม่ว่า ซี พี ยู จะร้อนเท่าไหร่มันก็จะทำงานสูงสุดตามที่มีตัว ที เจ Max เป็นตัวกำหนด ที เจ Max ตรงเนี้ยกำหนดไว้หนึ่งร้อยองศาก็คือตราบใดที่ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยองศา ซี พี ยู ก็ไม่ไม่ไม่จะไม่ตัดการทำงานนะครับนี่ก็คืออยู่ประมาณเนี่ยถ้าเห็นได้ชัดก็ประมาณสักแปดสิบสี่อ่าสูงสุดตอนนี้นะครับ max สูงสุดแปดสิบสี่แต่ว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละอ่าเนี่ยดูดูงี้ดูงี้เห็นไหมพอปุ๊บมันก็จะ drop พอมันบู๊ไปมันโหลดร้อยใหม่มันก็จะขึ้นอันนี้อันนี้ถ้าดูที่หน้าจอนะแปดสิบสี่องศา ถ้าปกติอะยังไงก็ไม่เห็นอุณหภูมิแบบนี้แน่นอนถ้าไม่โหลด ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่ได้เห็น ซี พี ยู อุณหภูมิแบบนี้เล่นเกมเกมอะไรบ้างที่ใช้ ซี พี ยู ไอ เจ็ดสิบสี่ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแทบหาไม่มีเลยนะที่จะสามารถใช้การทำงานของ ซี พี ยู แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับการเล่นเกมอ่ะน้อยมากนะครับส่วนมากจะทำอยู่แค่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เต็มที่ หกสิบอะแค่ประมาณนั้นนะครับ ก็คือสูงสุดตอนนี้ แปดสิบแปด องศานะครับ render มาประมาณเกือบ สอง นาทีแหละ ซึ่งมันจะไม่ได้หนีจากนี้ไปเยอะหรอก ต่อให้ render เป็น สิบ นาทีอ่ะ มันก็ไม่ได้จะหนีจากนี้เยอะ เพราะว่ามันเป็น render render เป็นวูบวูบวูบแล้วก็หยุดแล้วก็เริ่มใหม่ เห็นไหมพอพอมันเสร็จปุ๊บ มันก็ปุ๊บอ่าลดลงแล้วก็เริ่มใหม่ อ่าประมาณนั้น ซึ่งมันก็จะมีช่วงผ่อนคลายอยู่นิดนึง อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้า render จริงมันอาจจะยาวๆกว่านี้อ่าแต่ว่าก็อันนี้ก็คือ test ให้ดูในระดับหนึ่งว่ามันสามารถยืนพื้นในระดับที่ต่ำกว่า เก้าสิบ องศาได้นะครับอ่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยที่เป็น ไอ เจ็ด สิบสี่เจ็ดร้อย เนี่ย Turbo Boost สูงสุดที่ทำได้คือ ห้าจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อ่ะก็คือเวลา run เนี่ยมันก็ run ที่สูงสุด ห้าจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แต่เมื่อใดความร้อนเนี่ยที่มันสูงกว่า ที เจ Max เนี่ยก็คือมันจะถูกตัดการตัดการทำงานลงอ่าเหลือแบบสี่กว่าอย่างเงี้ยก็คือมันยังทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แต่ว่ากิกะเฮิรตซ์ถูกตัดลดลงเพื่อให้อุณหภูมิ ซี พี ยู นั้นเย็นลง เพื่อให้ไม่เป็นอันตรายนั่นเอง แต่ว่าก็อย่างที่บอกวันนี้มา test ชุดน้ำตัวนี้ให้ดูในราคา สามพัน กว่าบาทก็ใช้ได้แล้วกับ ไอ เจ็ด สิบสี่เจ็ดร้อย นะครับ ก็ไม่ต้องไปเล่นตัว ห้าหกพัน อะไรเงี้ย ถามว่ามันดีกว่าไหม ดีกว่า
ถ้าตัวห้าหกพันก็อาจจะไม่ดีกัน
ไม่ได้มีผลต่างขนาดนั้น
อ๋อ
คือมันไม่ได้ขนาดนั้น คือมันไม่ได้แบบว่าอู้แพงขึ้นแบบหลายพันเป็นหมื่น มันจะต้องลดเป็น สิบยี่สิบ องศา มันมันไม่ใช่
อ๋อ
คือมันต่างกันน้อยมากนะฮะ ต้องพูดว่าความต่างในระดับความร้อน ซี พี ยู ในชุดน้ำแพงๆกับเริ่มต้นเนี่ย ก็เริ่มต้นกลางสูงเนี่ย ต้องบอกว่ามันต่างแบบแบบแค่นิดหน่อย อย่างตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเต็มที่เลยปิดเคสแล้ว เก้าสิบสอง องศาโดยประมาณนะ แต่บางทีก็ยังไม่ถึง แต่ถ้าปิดเคสแล้วก็อาจจะเต็มที่ประมาณสัก เก้าสิบสอง องศา แต่ถ้าไปใส่ตัว ห้าหกพัน บางตัวนะต้องใช้คำว่าบางตัว บางตัวก็ ห้าหกพัน ก็ไม่ได้มีประโยชน์ด้วยซ้ำ ซึ่ง ห้าหกพัน เนี่ยอ่ะรุ่นที่ดีกว่าประสิทธิภาพสูงกว่า มันก็อาจจะเหลือสัก แปดสิบห้า อะไรอย่างนี้มันไม่ได้ลดแบบเยอะขนาดนั้น อะไรแบบ แปดสิบห้า อ่ะเต็มที่ลดลงมา สิบ องศา แปดสิบสอง ซึ่งยากมากนะครับ หรือว่าใส่ตัวละหมื่นอ่ะก็อาจจะสัก แปดสิบ ต้นๆ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างยากนิดนึงที่จะบอกว่าเฮ้ยใส่ชุดน้ำสามตอนเหมือนกันเนี่ยสามร้อยหกสิบ มมเนี่ยที่เป็นชุดน้ำ เอ ไอ โอ ชุดน้ำปิดเหมือนกันแล้วแล้วแบบใส่ตัวละหมื่นกับตัวละ สามพัน กว่าบาท แล้วจะหวังอุณหภูมิต่ำกว่ากันแบบเป็น ยี่สิบ องศาเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่ๆนะครับก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ประกอบเสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวรอจัดส่งวันนี้เลยนะครับใครที่สนใจประกอบเครื่องนะครับสเปคแบบนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเครื่องนี้นะครับราคาเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยมีการ์ดจอที่เป็นตัวท็อปนะครับเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti อ่าหลายคนอาจจะเห็นว่าราคานี้มันควรได้มากกว่านี้ไหมมันเป็นไปได้นะครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าไปเอา ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เริ่มต้นตัวอื่น ในราคาเดียวกันมันเป็นไปได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยอ่าถ้าเอาแบบเอาเนี่ยห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เอา Ventus เนี่ยเอาในแบรนด์เดียวกันเลย Ventus สองพัดลมเนี่ยอะได้ไหมราคาเท่ากันไหม เกือบใช่ไหมเพิ่มเท่าไหร่อะแบบประมาณประมาณนะอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่อะ ไม่รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกดเลยกดเลยอ่ากดเลยไปเป็นภาระคนตัดเอา Vanguard เท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่รู้ไหมถ้างั้นไม่รู้สักอย่างเลยห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นเก้าร้อย นะครับกับ Ventus ตัวนี้ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหมห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ventus Ventus มี สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อันนี้อันนี้ สาม เอ็กซ์ ดูรูปห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ventus สองหมื่นห้าพัน กับอันนี้เท่าไหร่สองหมื่นเก้าร้อย ต่างกัน สี่พัน อ่า สี่พัน สี่พัน กว่าเฮ้ยก็เยอะนะตัวตัวไหนแบบ สองหมื่น นิดๆอะมีไหม สองหมื่น แล้วอินโนถูกกว่าเหรออ๋อเพราะตัวนี้มันมันแพงใช่ไหมเดี๋ยวลองดูห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ถูกสุดเลยแล้วกันห้าศูนย์เจ็ดศูนย์พอๆกัน สองสี่เก้าร้อยแน่ต่ำสุดแล้วสองสี่เก้าแล้วก็ สี่พัน ยังไงก็ สี่พัน อ่ะเมื่อกี้เช็คแล้วก็ประมาณสัก สามสี่พัน โดยประมาณ สามสี่พัน ก็คือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เริ่มต้นเพิ่มประมาณ สามสี่พัน นะครับก็ได้ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แบบสองพัดลมเออสามพัดลมตัวเริ่มต้นก็มีนะครับลองสอบถามมาได้ถ้าจะประกอบกับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แต่ที่เนี่ยไม่ได้แบบนี้ที่แน่ๆคือไม่ได้แบบนี้แน่ๆนะครับคือมันต่างกันเยอะมากก็คือถ้ามองจากตายังไงตัวนี้ก็ต้องดูดีกว่ายังไงตัวนี้ก็ต้องแรงกว่าเทพกว่าแพงกว่านะครับใครที่ประกอบยังไงก็ลองสอบถามกันมาได้หรือจะเอา ซี พี ยู ลดลงเหลือ ไอ ห้า Gen สิบสี่ ก็ได้อย่างห้าศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยถ้าเน้นเล่นเกมเนี่ยไม่ต้อง ไอ เจ็ด ก็ได้เอา ไอ ห้า สัก ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ไอ ห้า สิบสี่ ห้าร้อย ก็ได้นะครับก็ราคาก็ถูกลงค่อนข้างเยอะชุดน้ำเนี่ยถ้าอย่าง ไอ ห้า เนี่ยใส่แค่ซิงค์ลมก็ได้ราคาก็ถูกลงอีกนะครับตัว storage ตัวแรมเนี่ยก็แรมสามสิบสอง M ต่อหนึ่ง T อะไรเงี้ยก็ก็ได้สบายราคาก็ถูกลงค่อนข้างเยอะเลยอันนี้แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนไปนะครับใครที่อยากประกอบแบบไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM2 ไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนครับกับเครื่องนี้ประกอบห้าศูนย์หกศูนย์ Ti Vanguard กับ BONMECOM2 จัดให้หมด